นายวรโชติ สุคนขจร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดโครงการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคติดต่อสำหรับชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี ผู้แทนสถานทูตซาอุดีอาระเบีย และผู้แสวงบุญเข้าร่วมพิธี นายวรโชติระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขจัดระบบดูแลสุขภาพผู้แสวงบุญอย่างครบวงจร ตั้งแต่การตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนป้องกันโรค ออกหนังสือรับรองวัคซีนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ไปจนถึงการส่งทีมแพทย์พยาบาล ดูแลระหว่างการประกอบพิธี ตามข้อกำหนดด้านสุขภาพของซาอุดิอาระเบีย พร้อมยืนยันมาตรการเฝ้าระวังโรคติดต่อเช่น ไข้กาหลังแอ่น ทั้งก่อนเดินทางระหว่างพิธี และหลังเดินทางกลับอีก สิบสี่ วัน ด้านกรมควบคุมโรคระบุว่าพิธีฮัจญ์ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม มีผู้ลงทะเบียน เจ็ดพันสามสิบเจ็ด คน ทุกคนได้รับการตรวจสุขภาพ ฉีดวัคซีนไข้กาหลังแอ่นและไข้หวัดใหญ่ ก่อนเดินทางอย่างน้อย สิบ วัน พร้อมเวชภัณฑ์ปฐมพยาบาลโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ให้บริการแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน และเปิดให้เข้ารับบริการในสถานพยาบาลของรัฐทั่วประเทศ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้